นิเซโกะ เมืองสกีรีสอร์ทยอดนิยมของญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของหิมะ ที่มีผงนุ่มละเอียดเหมือนฝุ่นแป้ง และเป็นสวรรค์ของผู้ที่ชื่นชอบการเล่นสกี ในคลิปนี้เราจะออกเดินทางไปซัปโปโร เพื่อสัมผัสกับเกล็ดน้ำแข็งขาวฟู และสไลด์สกีลงเนินเขาหิมะไปพร้อมๆกันค่ะ นิเซโกะ ตั้งอยู่บนภูเขานิเซโกะอันนุปุริ ซึ่งมีความสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในซัปโปโร บนเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่เป็นเมืองสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของแดนปลาดิบ และขึ้นชื่อในเรื่องของหิมะคุณภาพดี การเดินทางไปที่นิเซโกะนั้นก็ค่อนข้างจะสะดวกมาก จากซัปโปโร เราสามารถนั่งรถไฟ เจ อาร์ สอง ต่อ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ก็ถึงนิเซโกะแล้วค่ะ ว่ากันด้วยความพิเศษของหิมะที่นิเซโกะ ที่มีผงละเอียดเบาและฟู คล้ายแป้งฝุ่นที่เรียกว่า powder snow นั่นเอง ผนวกกับทำเลที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะฮอกไกโด พื้นที่บริเวณนี้จึงได้รับลมหนาวจากภูมิภาคไซบีเรียของรัสเซีย ทำให้หิมะตกเป็นจำนวนมากในทุกปี และค่าเฉลี่ยของหิมะในแต่ละปีที่นิเซโกะนั้น ก็จะอยู่ที่ราวๆ สิบห้า เมตร ทำให้ที่นี่เปรียบเสมือนสวรรค์ของผู้ที่ชื่นชอบการเล่นสกีและสโนว์บอร์ดอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากลานสกีหลากหลายจุด และธรรมชาติที่สวยงามในตัวของนิเซโกะเองแล้ว ทัศนียภาพของภูเขาโยเทอิที่อยู่ติดกัน ซึ่งได้รับสมญานามว่า ฟูจิแห่งฮอกไกโด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับการมาเที่ยวที่นิเซโกะค่ะ ฤดูที่เป็นไฮไลท์สำหรับการมาเที่ยวสกีรีสอร์ทที่นิเซโกะนั้น ก็คือช่วงฤดูหนาว ประมาณเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นช่วงที่พีคที่สุดของที่นี่ ที่ผู้คนมักจะพากันมาพักผ่อน เล่นสกีที่รีสอร์ทกันเยอะมากค่ะ ซึ่งสถานที่เล่นสกีในนิเซโกะ จะอยู่รอบๆภูเขานิเซโกะอันนูปุริ เราจะเรียกรวมๆว่า นิเซโกะยูไนเต็ดค่ะ โดยนิเซโกะยูไนเต็ดจะแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกัน โดยเริ่มจากโซนฮานาโซโนะ โซนที่มีรีสอร์ทวางตัวทอดยาวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของภูเขานิเซโกะอันนุปุริ โซนนี้นับว่ามีหิมะยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ และเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลาย เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นสกี อีกทั้งยังมีภัตตาคารและบาร์ขนาดใหญ่ ที่มีความบันเทิงอย่างครบครัน พร้อมร้านเช่าอุปกรณ์การเล่นสกี และร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงทัวร์นิเซโกะ White Cat Tour และทัวร์ขับรถสโนว์โมบิลตะลุยหิมะด้วยค่ะ โดยจะมีให้เลือกถึง สาม คอร์สด้วยกัน คือ คอร์ส สี่สิบห้า นาที หกสิบ นาที และคอร์ส เก้าสิบ นาที ซึ่งแต่ละคอร์สนั้น ราคาก็จะแตกต่างกันไป มีตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เยน ไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เยนต่อคนค่ะ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกมากๆ ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่นิเซโกะค่ะ โซนถัดไปคือ แกรนด์ฮิราฟุ โซนนี้เป็นโซนรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งสี่รีสอร์ท ซึ่งโซนนี้จะเต็มไปด้วยโรงแรม บ้านพัก ศูนย์รวมร้านอาหาร รวมทั้งยังมีลู่สกีและลานสกีอันกว้างขวาง และที่สำคัญคือ เป็นจุดชมวิวภูเขาโยเทอิ ซึ่งเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น และยังได้ชื่อว่า เป็นภูเขาฟูจิแห่งฮอกไกโดนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่โซนนิเซโกะวิลเลจ โซนนี้จะตั้งอยู่บริเวณทางลาดเขาด้านใต้ เป็นพื้นที่ของการเล่นสกีที่ดีที่สุดและยาวที่สุด เรียกได้ว่าเป็นโซนที่น่าตื่นเต้นเร้าใจกับเส้นทางสโนว์บอร์ด ที่จะนำทุกท่านไปสู่จุดชมวิวผ่านป่าธรรมชาติที่สวยงาม ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในโซนนี้ ก็จะถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของหมู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ รวมทั้งมีโรงแรมระดับไฮเอนด์ในเครือฮิลตันตั้งอยู่ในโซนนี้อีกด้วยค่ะ โซนสุดท้ายที่จะพาไปชมคือ โซนอนุปุริ โซนนี้จะตั้งอยู่ทางตะวันตก เป็นลานสกีเนิน slope ง่ายๆไม่สูงชัน แต่ถือว่ากว้างที่สุดในบรรดารีสอร์ททั้งสี่แห่งค่ะ บริเวณฐานของรีสอร์ทจะมีหมู่บ้านและบ้านพักตากอากาศ ส่วนร้านอาหารจะมีค่อนข้างน้อยค่ะ เสน่ห์ของโซนอนุปุริคือ ความเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน เมื่อเทียบกับสกีรีสอร์ทอีกสามแห่งในนิเซโกะยูไนเต็ด ที่นี่จึงเหมาะสำหรับการพักผ่อน ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในสกีรีสอร์ท ซึ่งในโซนนี้ก็จะมีดิอนุปุริสกีรีสอร์ท รีสอร์ทขนาดเล็ก แต่มีชื่อเสียงในเรื่องของลิฟต์ ที่สามารถพาไปเห็นวิวชนบทจากบริเวณทางเข้า แต่ทั้งนี้การให้บริการของลิฟต์นั้น ก็จะขึ้นอยู่กับความหนาของหิมะ สภาพอากาศ และปัจจัยอื่นๆอีกค่ะ สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการท่องเที่ยวของนิเซโกะนั้น ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมีนาคม ถือเป็นช่วงที่สภาพอากาศของนิเซโกะ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวมากที่สุดค่ะ โดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณลบสองถึงเจ็ดองศาเซลเซียส ส่วนตั๋วสำหรับเข้าเมืองสกีรีสอร์ทที่นิเซโกะนั้น ก็จะมีหลากหลายแพ็กเกจราคา ขึ้นอยู่กับโซน ช่วงเวลา และจำนวนวัน โดยเริ่มต้นที่ หนึ่ง วันราคา สี่พันแปดร้อย เยนสำหรับผู้ใหญ่ และ สี่พัน เยนสำหรับเด็ก ไปจนถึงราคาเกือบหมื่นเยนเลยก็มีค่ะ ได้ชมแบบนี้แล้ว มีใครอยากจะหนีลมร้อน และแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้า ไปตะลุยหิมะที่นิเซโกะกันบ้างไหมเอ่ย ทริปหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ